นิทานชาดกเป็นสมบัติล้ำค่าของชาวพุทธนิทานชาดกไม่ใช่เรื่องที่แต่งขึ้นเพื่อสอนคุณธรรมแต่นิทานชาดกคือเรื่องในอดีตชาติของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่พระองค์ทรงสแสดงแก่พระภิกษุในโอกาสต,ต่างๆเพื่อเป็นแบบแผนในการทาความดี หลักธรรมที่ได้จากการรับชมและรับฟังนิทานชาดกนี้สามารถนำไปใช้ให้เป็นคุณ,ณประโยชน์ในการดำเนินชีวิตของตนเองและผู้อื่นชาดก500ชาชาณโสธนะชาดก ชาดกว่าด้วยสุขเกิดจากสมาบัติในสมัยพุทธกาลเมื่อครั้งที่พระบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าประทับอยู่ณพระเชตวันมหาวิหาร ทรงปรารบการที่พระสารีบุตรสามารถพยากรณ์ปัญหาที่พระองค์ตรัสถามโดยย่อดได้อย่างพิสดารณประตูสังกัดนครจึงตรัสพระธรรมเทศนานี้ครั้งนั้นพระาศาสดาเสด็จลงจากสวรรค์ชั้นดาวดึงสู่โลกมนุษย์ณประตูสังกัดนครในท่ามกลางหมู่มหาชนนั้นพระพุทธองค์ได้ตรัสถามปัญหาในวิสัยของปุถุชนเป็นต้น พวกปุถุชนแก้ปัญหาได้ในวิสัยของตนเท่านั้นไม่สามารถจะแก้ปัญหาในวิสัยของพระโสดาบันได้พระโสดาบันไม่สามารถจะแก้ปัญหาในวิสัยของพระสกทาคามีพระมหาสาวกที่เหลือไม่สามารถจะแก้ปัญหาในวิสัยของพระมหาโมกขลณนะพระมหาโมกขลณนะไม่สามารถจะแก้ปัญหาในวิสัยของพระสารีบุตรเถระ แม้พระษารีบุตรเถระก็ไม่สามารถจะแก้ปัญหาในวิสัยของพระพุทธเจ้าได้คำถามยากเช่นนี้พวกเราไม่สามารถตอบได้หรอกพระเจ้าค่ะคงต้องให้พระษารีบุตรพระอัครสาวกผู้มีปัญหามาตอบคำถามแล้วพระษารีบุตรนั้นแม้ได้ชื่อว่าเป็นผู้มีปัญญามากแต่ก็ไม่สามารถตอบคำถามของพระาศาสดาได้ พระศาสดาจึงส่งชี้แนะทําให้พระษารีบุตรสามารถตอบคําถามของพระองค์ได้โดยละเอียดเรื่องราวในครั้งนี้ทําให้ภิกษุทั้งหลายยกย่องสรรเสริญถึงปัญญาของพระษารีบุตรผูกท่านทั้งหลายคาถามที่พระพุทธองค์ทรงถามพวกเรานั้นมีเพียงภาษารีบุตรเท่านั้นที่สามารถแก้ปัญหาได้สมแล้วที่เป็นพระอัครสา,าวกเบื้องขวาของพระศาสดา ในขณะที่ภิกษุทั้งหลายสนทนากันอยู่นั้นพระศาสดาเสด็จผ่านมาเมื่อทรงทราบเรื่องที่ภิกษุทั้งหลายสนทนาแล้วจึงตรัสกับภิกษุเหล่านั้นดูก่อนภิกษุทั้งหลายสารีบุตรแก้ปัญหาที่มหาชนไม่สามารถจะแก้ได้เฉพาะในบับันนี้เท่านั้นก็หาไม่ดได้แม้ในการก่อนเธอก็สามารถแก้ปัญหาได้มาแล้วเหมือนกัน เรื่องราวนั้นเป็นเช่นไรพระเจ้าข้าขอพระองค์ทรงเล่าให้พวกหม่องชั้นฟังด้วยเถิดภิกษุทั้งหลายกราบทูลอาราธนาแล้วพระศาสดาจ,จึงทรงนำเรื่องในอดีตมาสาธบดังต่อไปนี้ในอดีตการเมื่อพระเจ้าพรหมทัต สวยราชสมบัติอยู่ในกรุงพาราณสีมีพราหมณ์ผู้หนึ่งหลังจากศึกษาวิชาจบจากสำนักตักกศิลาแล้วเกิดความเบื่อหน่ายในกามจึงละกามออกไปบวชอยู่ในป่าหินมะพานชีวิตคารวาสชัางหนาเบื่อแท้ออกบวชหาความสงบดีกว่าเมื่อออกบวชแล้วดาบทนั้นก็บำเพ็ญเพียรจนสามารถ ทำฌานและอภิญญาให้บังเกิดขึ้นได้บรรดาดาบททั้งหลายที่อยู่ในป่านั้นต่างก็มาฝากตัวเป็นศิษย์ท่านอาจารย์โปรดรับข้าเป็นศิษย์ด้วยเถิดเรายินดีรับเจ้าเป็นศิษย์จากนี้ไปจงตั้งใจศึกษาเถิดดาบทผู้เป็นอาจารย์ทำการสอนการฝึกกสินและฌานสมาบัติให้แก่พวกศิษย์ทั้งหลาย ต่อมาลูกศิษย์เอกของดาบทได้พาลูกศิษย์อีกกลุ่มหนึ่งจาริกทุดงไปในเขตเมืองพวกเจ้าจงดูแลอาจารย์ให้ดีข้าและศิษย์อื่นๆจะไปทุดงไม่ต้องห่วงข้าจะดูแลอาจารย์และสำนักของเราเป็นอย่างดีเมื่อศิษย์เอกออกจาริกทุดงแล้วเวลาต่อมาดาบทผู้เป็นอาจารย์ก็ได้อาภาธหนักใกล้จะมรณภาพ สิทธิ์ทั้งหลายต่างมาชุมนุมกันเพื่อดูใจผู้เป็นอาจารย์ต่อไปเมื่อไม่มีท่านอาจารย์แล้วพวกเราจะอยู่ยังไงสังขารทั้งหลายไม่เทียงเกิดแก่เจ็บตายเป็นเรื่องธรรมดาเจ้าเป็นนักบวชเรื่องแค่เนี้ยังไม่เข้าใจอีกเหรอ สิทธ์ทั้งหลายสงสัยว่าอาจารย์ของตนนั้นได้บรรลุธรรมพิเศษอะไรบ้างหรือไม่เมื่อรู้ว่าผู้เป็นอาจารย์จะจากไปแล้วสิทธิเหล่านั้นจึงซักถามสิ่งที่ตนสงสัยท่านอาจารย์ข้ามีเรื่องสงสัยมานานแล้วขออาจารย์ตอบข้อสงสัยข้าด้วยเถิดเจ้ามีอะไรอยากรู้ก็ถามมาเถิดท่านอาจารย์ท่านสำเร็จทรรพิเศษขั้นใดหรือ ข้าไม่มีธรรมวิเศษอะไรตามที่เจ้าว่ามาลอกหลังจากตอบคำถามสิทธ์ทั้งหลายแล้วดาบทผู้เป็นอาจารย์ก็ละสังขารไปเกิดในพรหมโลกชั้นที่หชื่อว่าอาภัสราพรมอันเป็นที่อยู่ของผู้ที่ได้ฌานสองอย่างละเอียดแท้จริงแล้วดาบทนั้นสามารถไปเกิดในพรหมโลกขั้นสูงสุดได้เพราะได้ฌานขั้นสูงสุดคือเนวสัญญานาสัญญายตนะ แต่ที่ไม่ยอมไปเกิดในพรหมโลกเพราะว่าอารูปประพรมมีอายุยาวนานเกินไปและไม่มีอวัยวะคือตาหูเป็นต้นในการติดต่อกับโลกภายนอกได้จึงทำให้อรูปประพรมนี้ไม่เหมาะที่จะไปอยู่อย่างยิ่งพวกลูกศิษย์ได้ฟังคำตอบของอาจารย์แล้วก็เกิดความเข้าใจผิดคิดว่าอาจารย์ที่ตนเคารพไม่มีคุณธรรมอะไรเลยโทษที่แท้ อาจารย์ก็ไม่ได้มีคุณธรรมวิเศษอะไรเลยข้าอุตส่าห์ฝากตัวเป็นศิษย์ตั้งใจศึกษาตั้งนานใช่ใช่ช่ช่เสียเวลาจริงๆพวกลูกศิษย์ช่วยกันทำศพผู้เป็นอาจารย์ไปชาปนกิจในป่าช้าโดยไม่ได้จัดเครื่องสักการะที่สมเกียรติยศให้แก่ท่านแต่ประการใดเจ้าจะเสียใจให้อาจารย์ที่ไม่มีคุณวิเศษอะไรเลยไปทำไม ใครว่าข้าเสียใจให้อาจารย์ข้าเสียใจที่หลงผิดมาฝากตัวเป็นสิทธ์สำนักนี้ตั้งหากละ่ะจริงของเจ้าเสียเวลามาหลายปีฝ่ายสิษย์เอกกลับจาริกทุดงแล้วไม่เห็นอาจารย์จึงไปถามสิทธิ์อื่นๆจนรู้ว่าอาจารย์มรณภาพไปแล้วท่านอาจารย์ข้าเสียใจจริงๆที่ไม่ได้อยู่ดูใจท่าน ดาบทผู้เป็นสิทธิ์เอกนั้นก็มีความใคร่รู้ในคุณวิเศษของอาจารย์เช่นกันเมื่อทำใจได้แล้วจึงถามเรื่องนี้กับสิทธิ์ร่วมสำนักก่อนอาจารย์จะสิ้นใจพวกเจ้าได้ถามถึงคุณวิเศษในตัวอาจารย์หรือเปล่าอาจารย์ไม่มีคุณธรรมอะไรในตัวแม้แต่นิดเดียวเจ้าพูดจริงหรือจริงสิข้าก็ได้ยินเต็มสองรูหูใช่พวกเราผิดหวังในตัวอาจารย์มากก็เลยไม่ได้จัดงานศพให้อาจารย์ ผู้เป็นสิษย์เอกได้ฟังดังนั้นก็ได้รู้ว่าอาจารย์ได้ฌานขั้นที่8คือเนวสัญญานาสัญญายตนะแล้วจึงกล่าวตำหนิสิบรุ่มสำนักเหล่านั้นพวกเจ้าใช้ไม่ได้จริงๆที่อาจารย์พูดแบบนั้นหมายความว่าท่านได้ฌานที่8คือเนวสัญญานาสัญญาจตนะหาใช่ผู้ไม่มีธรรมวิเศษจริงหรอท่านพูดปกป้องอาจารย์เกินไปหรือเปล่านั่นสิ ใครๆเขารู้ว่าท่านเคารพอาจารย์มากถึงได้พูดก้าวข้างอาจารย์แบบนี้บรรดาศิษย์ไม่เชื่อคำของดาบทผู้เป็นศิษย์เอกด้วยคิดว่าดาบทนั้นกล่าวเพื่อปกป้องอาจารย์เท่านั้นหาได้เป็นจริงไหมพวกข้าไม่เชื่อท่านรอกตอนที่อาจารย์ไม่สบายข้าย,ยังเคยได้ยินอาจารย์ว่าบางครั้งเราก็จำได้บางครั้งเราก็จำไม่ได้อาจารย์ป่วยจนเลือเลือนนะสิ พวกเจ้านั่นแหละที่เลอะเลือนที่พวกเจ้าไม่เข้าใจเพราะเข้าไม่ถึงชานตั้งหากท่านอย่าโม้ไปหน่อยเลยพูดแบบเนี้หมายความว่าท่านเข้าถึงชานอย่างนั้นหรือถึงท่านจะเป็นสิทย์เอกก็ไม่ได้หมายความว่าท่านจะมีดีกว่าพวกเราเหรอกนะใช่ว่าแต่พวกเรามีดีอะไรมั่งละ่ะในขณะนั้นท่านอาจารย์ผูด้ได้ไปเกิดในอาภัสสนพรห่ ได้ทราบเรื่องที่บรรดาสิทธทั้งหลายไม่เชื่อในคําของสิทธเอกท่านจึงหายตัวจากพรหมโลกมายืนลอยเด่นเป็นสง่าอยู่กลางอากาศในเบื้องบ,บนสํานักแล้วจึงกล่าวแก่สิทธทั้งหลายผู้เจ้าทั้งหลายช่างโง่เขานะ <Talking kiss. S 2> สิทธผู้พี่บอกความจริงก็ยังไม่เชื่อเราจะบอกความจริงให้พวกเจ้ารู้ <User friendly. S 2> นัน่น,นอาจารย์นี่นะใช่จริงๆอาจารย์เกิดในพรหมโลกแล้วมาหาพวกเรา ู้เป็นอาจารย์ได้กล่าวเตือนเหล่าลูกศิษย์ทั้งหลายจากนั้นจึงยกย่องชมเชยศิษย์เอกว่าเป็นศิษย์ผู้ได้ฌานขัน้นสูงสุดเช่นเดียวกับตนพวกเจ้าจงรู้ไวเ้เถิดที่ศิษย์พี่ของพวกเจ้าเข้าใจความหมายที่เราพูดเพราะศิษย์ผู้นี้ได้สำเร็จญาณขั้นสูงสุดเช่นเดียวกับเรา ศาสดาขั้นทรงนำพระธรรมเทศนานี้มาแล้วทรงประชุมชาดกว่าอันเตวาสิกกับผู้ใหญ่ในครั้งนั้นได้มาเป็นภาษารีบุตรส่วนอาจารย์ผู้เป็นผมได้กลับชาติมาเกิดเป็นเราตถาคตนั่นเอง